สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกับช่อง YouTube รถบ้านราคาถูกมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แนะนำ Mitsubishi Mirage 1.2 GLS ปุ่มสตาท์ ปี 2014 ออโต้สีขาวมือเดียวป้ายแดงค่ะ รถบ้านสวยสภาพดีแบบนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนสักครั้งเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส สภาพป้ายแดงสีสวย ทั้งคันแทบไม่มีรอยเลยค่ะ ไมล์อยู่ที่ประมาณ 90,000 กิโลค่ะ สภาพสวยมากๆ ภายในตกแต่งสวยล้อแม็กขอบ 15 แอร์เย็นนะคะ ช่วงล่างเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ สภาพใหม่บอกแล้วว่าใหม่มากๆนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหานะคะ แนะนำกับคันนี้เลยค่ะ อยู่ที่ราคา 239,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านไหนที่สนใจจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ผ่อนยาวๆไปที่ 72 งวดนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองนะคะ ท่านไหนที่สนใจแวะมาดูมาชมได้นะคะ หรือโทรสอบถามหรือสั่งจองรถนะคะ กับเบอร์โทร 0848361948 อย่าลืมโทรมานะคะ และก็ขอฝากกับ FC ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามให้กับช่อง YouTube รถบ้านราคาถูกด้วยค่ะ